รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับวิวพงษ์ชนกกันกลับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแชมป์ จัดไปค่ะ เวลาดีๆนะคะ เที่ยงตรงทางช่อง 13 นั่นเองค่ะ และวันนี้วิวอยู่คนเดียวอีกแล้วค่ะ คุณพี่แชมป์ติดภารกิจไปต่างประเทศค่ะ วันนี้เลยรับมอบหมายหน้าที่ให้วิวทำไปเลยค่ะ เต็มที่ 5 เบรกค่ะ กับรายการแชมป์ จัดไปค่ะ ในเบรกที่5คุณผู้ชมวันนี้นะคะ จะมีเรื่องของหนังน่าดู เพลงน่าฟัง และวันนี้ความพิเศษของหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนพูดถึงเยอะมากๆ แล้วก็ได้รับรางวัลลูกโลกทองคำมากที่สุดทำลายสถิติไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ว่าอาจจะได้เข้ารับรางวัลชิงออสการ์อีกด้วย โอ้โห อยากรู้แล้วว่าจะเป็นเรื่องอะไร ต้องติดตามชมในช่วงที่ 5 ค่ะ กับหนังน่าดูเพลงน่าฟังค่ะ ส่วนในเบรกที่ 4 ค่ะ ผู้หญิงสวยๆ แบบเรา คุณแชมป์มาอยู่แบบนี้ เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของแฟชั่นค่ะ และวันนี้ในเบรกที่ 4 เรื่องของแฟชั่นที่วิวจะมานำเสนอในวันนี้ เกี่ยวกับ รองเท้าส้นสูงค่ะ แน่นอนค่ะรองเท้าส้นสูงต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วที่วิวมานำเสนอ โดยปกติทั่วไปเราก็จะเห็นนี่คือแบบส้นธรรมดาเลย แต่วันนี้จะมีความพิเศษ มีความผสมผสานความล้ำสมัยในการเป็นแฟชั่นอยู่อีกด้วยค่ะ นอกจากเรื่องของรองเท้าแล้วนะคะ ยังมีเรื่องของทรงผมที่ล้ำสมัยกันอีกด้วย ได้รับรางวัลอีกด้วย โอ้โห ต้องติดตามชมในเบรกที่ 4 ค่ะ และในช่วงที่ 3 ค่ะ กับวิวจัดให้ แน่นอนเป็นเรื่องถนัดของวิวอย่างแน่นอน เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน และวันนี้นะคะวิวจะพาคุณผู้ชมไปทานร้านอาหารที่แบบอร่อยมากๆ เป็นร้านอาหารพูดได้เลยคุณผู้ชม เป็นร้านอาหารแบบญี่ปุ่น เป็นแบบซูชิ แต่โดยปกติซูชิเนี่ยก็คือจะต้องใช้ตะเกียบคีบ แล้วก็ทานเข้าปากทีละชิ้นทีละชิ้น แต่ซูชิที่นี่เป็นแบบเบอร์เกอร์ซูชิที่แรกที่เดียวในประเทศไทยณตอนนี้ แล้วเวลาทานคุณผู้ชม พูดได้เลยว่าข้าวนี่ไม่มีติดมือเลยค่ะ โอ้โหห่อมาแบบเรียบร้อยสวยงาม ไม่มีแตกไม่มีหล่นขณะที่เรากัดลงไป พูดแล้วก็เห็นภาพ นอกจากวิวมีความสุขแล้วคุณผู้ชมก็ต้องมีความสุขด้วย เดี๋ยวเราจะมีแจกให้คุณผู้ชมไปทานฟรีๆกันค่ะ ในช่วงเบรกที่ 3 ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ส่วนเบรกที่ 2 กับจัดไปไอที 24 ชั่วโมง กับสาวสวยอีกหนึ่งคน นั่นก็คือพี่เอิญปานระพี ก็จะมีเรื่องของไอทีเจ๋งๆ ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกหนึ่งเบรกค่ะ ส่วนในเบรกแรกในวันนี้นะคะ วิวมีคลิปวิดีโอคุณผู้ชมมาชมกันค่ะ คือจะบอกว่าตลกไหมก็ตลก ถามว่าสงสารไหมก็สงสาร เดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ให้ข้อคิดกับคุณผู้ชมค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่คุณผู้ชมคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศค่ะ คือมีผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาส่องก่อน ข้างๆหน้าหลังเอ้ยโล่งไม่มีคน เราแก้ผ้าอยู่เดินออกมาแล้วก็มาวางจานนะคะ หรือถาดข้าวที่ตัวเองทานอยู่ แล้วพอจะกลับท้องเท่านั้นแหละ คือไม่มีคีย์การ์ดค่ะ ออกมาแล้วลืมไปว่าประตูโรงแรมส่วนใหญ่นะคะ พอปิดแล้วมันล็อกกระทันหันเลยค่ะ แล้วผู้ชายคนนี้เอ๊ะจะทำยังไงดี คนก็มองเราหาว่าเราเป็นโรคจิตหรือเปล่าแก้ผ้าหรือเปล่า เลยเดินลงไปในลิฟต์นะคะ ลงไปในลิฟต์เพื่อไปตรงโอเปอเรเตอร์ประชาสัมพันธ์ คือไปสอบถามเขาว่าเอ๊ะผมทำยังไงดีครับพอดีลืมกุญแจไว้ในห้องแล้วแก้ผ้าเดินลงมา แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ตรงโอเปอเรเตอร์ประชาสัมพันธ์ของโรงแรม เขาไม่เชื่อค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ก็เข้าห้องตัวเองไม่ได้ เพราะไม่มีใครเชื่อว่า เป็นคนที่อยู่ในห้องนั้น นี่ก็คือจะบอกคุณผู้ชมว่าทำอะไรควรคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆก่อน เพราะว่าการพักที่โรงแรมเนี่ยก็คือวิวคิดว่าไม่น่าแก้ผ้าเดินออกมา เพราะว่าไม่ใช่บ้านเรานะคือทำอะไรก็ต้องระมัดระวังกันอีกนิดนึงค่ะ คือคุณผู้ชมคะทำอะไรก็ควรคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าการพักโรงแรมเนี่ยไม่ได้เหมือนอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าแก้ผ้าเดินออกมา ควรจะใส่บ็อกเซอร์หรือใส่กางเกงอะไรแล้วถึงจะแม้ว่าเราจะออกมาวางแค่แป๊บเดียวก็จริง ทางที่ดีพกคีย์การ์ดออกมาดีที่สุดค่ะ เพราะไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันกับโอเปอเรเตอร์ข้างล่างได้ว่านี่คือห้องเรา นี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ให้ข้อคิดกับคุณผู้ชมค่ะ และเรื่องต่อมาก็เกี่ยวกับคำคมของคนดังที่จะมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ คำคมความคิดของนักธุรกิจระดับโลกวงเล็บนะคะคุณผู้ชมที่โรงเรียนไม่เคยสอนคุณเลยเริ่มจากคนแรกเลยค่ะบิลเกตเจ้าพ่อ Microsoft ค่ะคนนี้นะคะเขาได้บอกว่าถ้าคุณคิดว่าอาจารย์กำลังสอนบทเรียนอันน่าเบื่อก็ลองไปทำงานแล้วเจอกับเจ้านายดูสิแล้วคุณจะรู้ว่าอะไรเหนื่อยกว่ากัน ข้อต่อมาค่ะชีวิตในโรงเรียนอาจตัดสินคุณว่าเป็นผู้ชนะหรือเป็นผู้แพ้แต่ชีวิตจริงแล้วไม่ใช่บางโรงเรียนก็สอนให้ผู้คนเนี่ยเป็นผู้แพ้ด้วยซ้ำไปแถมยังให้โอกาสคุณมากมายกับการที่คุณทำสิ่งถูกต้อง ชีวิตไม่ได้แบ่งเป็นเทอมๆเป็นภาคเรียนไม่ได้มีช่วงซัมเมอร์ให้คุณค้นหาตัวเองค่ะ นี่คือคนแรกนะคะ คนต่อมาค่ะเป็นสตีฟ จ็อบส์นะคะ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Apple ค่ะจงกระหายและทำตัวโง่ตลอดเวลาเพราะถ้าเมื่อไหร่เราอิ่มและเรารู้สึกว่าตัวเองฉลาดเราจะไม่มีทางพัฒนาตัวเองได้เลย ข้อต่อมาค่ะจงใช้ชีวิตในทุกๆวันให้เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายงานของคุณคือการเติมเต็มในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ ถ้าคุณหามันไม่เจอก็ให้หามันต่อไปอย่าหยุดสำคัญที่สุดคือมันอยู่ในใจของเรานั่นเองค่ะ คนที่ 3 มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเป็นคนก่อตั้ง Facebook ค่ะก็ให้คำคมไว้นะคะว่า เอาชนะคนที่เคยดูถูกเราโดยเฉพาะแฟนเก่า เขาบอกว่าเพราะสมัยเรียนเนี่ยเคยถูกแฟนทิ้งแล้วตอนนั้นเขาก็ทำตัวเละเทะมากจนถูกแฟนเก่าตราหน้าว่าไม่มีวันสำเร็จอย่างแน่นอนนี่ ข้อต่อมาค่ะตัวคุณเก่งอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องสร้างทีมให้เก่งเหมือนคุณด้วยการทำงานถ้าหัวหน้าเก่งคนเดียวหัวหน้าก็จะทำงานคนเดียวแต่การทำงานทุกอย่างต้องอาศัยทีมต้องมีทีมงานที่เก่งแล้วก็จะไปด้วยกันต่อได้ดีอย่างแน่นอนแล้วก็รวดเร็วค่ะข้อต่อมาอย่าเสียงานเพียงเพราะเห็นแก่ความเป็นเพื่อน อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะคะตอนที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยสร้าง Facebook ขึ้นมาเขาไม่ได้สร้างเพียงแค่คนเดียวเขายังมีร่วมมือกับเพื่อนๆในการทำงานทุกอย่างก็คงไม่ได้ลงรอยกันเสมอไปเราต้องหาข้อตรงกลางของกันและกันเพื่อให้งานเดินต่อไปได้ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของเบรกที่ 1 กับรายการแชมป์ จัดไปค่ะวิวก็จะมีเรื่อง Hot of the Week แล้วก็ข้อคิดดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะส่วนในช่วงหน้ากับจัดไป IT 24 ชั่วโมงกับสาวสวยอีกหนึ่งคนที่รออยู่กับคุณเอิญปานระพีติดตามชมในช่วงหน้ากับแชมป์ จัดไป
YouTube เปิดตัว Super Chat เพิ่มรายได้ให้เหล่านักสร้างสรรค์วิดีโอ คนที่ทำธุรกิจรูปแบบเดิมต่างก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าสู่ระบบออนไลน์ หรือว่าธุรกิจเปิดใหม่ก็จะเป็นออนไลน์อย่างเดียวไปเลย แต่ว่าวันนี้มีอยู่รายหนึ่งค่ะ ที่เกิดมาจากร้านค้าออนไลน์อยู่แล้ว แต่ก็กำลังจะย้อนกลับไปมีร้านค้าอยู่ตามถนนจริง ๆ
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Yamaha.